คะแม่ค้าขายผลไม้ของเราบอกจะฝากอะไรถึงนายกคะ <laughs> นายกคนใหม่เนาะนายก
แม่ค้าได้ฝากข้อความถึงนายกคนใหม่ว่า ตอนนี้การค้าการขายก็เป็นไปด้วยความลำบาก เพราะว่าผลไม้ต่างๆนี่ราคาแพงทำให้ไปรับมาในราคาที่ค่อนข้างสูงแล้ว เวลานำมาขายก็ต้องขายในราคาที่สูงขึ้น ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ในการมาจับจ่ายใช้สอย ตอนนี้ก็เลยฝากถึงนายกคนใหม่ให้ดูแลเรื่อง ของค้าของขายที่มันมีราคาที่สูงขึ้น แม่ค้าได้บอกว่าขายของมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา 8 ปี ในปีนี้การค้าการขายเนี่ยลำบากกว่าปีก่อนๆมาก เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคา ผลไม้ที่สูงขึ้น แล้วก็ลูกค้าก็น้อยลงไปอย่างถนัดตา สินค้ามือสองแหล่งใหญ่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด สภาพดีที่นำมาจากโรงเกลือ ตอนนี้เราก็เห็นว่ามีสาวสวยหุ่นดีมากกำลังเลือกซื้อสินค้ามือสองแบบกางเกงลายสก๊อต เนี่ยเราเห็นว่าเขาหุ่นดีเราก็เลยแอบถ่ายทำเอาสาวคนนี้
ตอนนี้พวกเราก็ได้สิ่งของที่ต้องการแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่สวมอยู่สวยงามขณะนี้ แล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์แต่ก็ถือว่าซื้อมาน้อยอยู่นะคะ ตามปกติถ้าได้มาจริง ๆ นี่ จะซื้อเยอะนะคะ ถ้าบุญญาภาได้มานี่ก็จะซื้อเยอะ คือ กับพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะชอบ มาที่เพชรเขาเอิ้นตลาดหยังนี่
ตลาดเดอะมอง
บ่แมน
แม่นแต่
มันบ่ซื้อว่าเดอะมอง เขาก็มีเติมมาซื้อมาเอิ้นกันเองว่าเดอะมอง
ตลาด ตลาดทุ่งม่อง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมทางออกไปกาฬสินธุ์นะคะร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ อยู่ใกล้กับโรงแรมอะไรนะนี่ อยู่ใกล้กับโรงแรมสาเกตนะคะ มาได้นะคะ ท่านผู้ชม สาเกตนครสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราพามาที่ตลาดทุ่งม่องนะคะ หรือว่าถ้าเราเรียกเราก็จะเรียกว่าตลาดเดอะม่องนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดที่บุญญาภากับพ่อใหญ่ฝรั่งจะมาที่นี่ประจำนะคะ ตอนนี้เรามาเห็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แม่ค้าขายผลไม้ซะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองนะคะ ไม่ใช่ทุ่งม่องโอ้ยเราก็พูดผิดนะคะ ต้องขออภัย เดี๋ยวเราจะพาดูสินค้านะคะ ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ เราก็เอาสิ่งของเราฝากไว้กับแม่ค้า แล้วเราก็จะมาเดินดูสินค้าต่างๆนะคะ ท่านผู้ชมก็คือเสื้อผ้ามือสองก็มีหลากหลายมากมาย แต่ว่า ร้านขายผลไม้ก็ได้ขายดีนะคะ แต่เสื้อผ้านี่เยอะมากนะคะท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่า เราไปเจอ อันนี้เสื้อผ้าตัวหนึ่งที่เราชอบเราจะซื้ออยู่ตอนแรกเราว่าเราจะไม่ซื้อสักตัวนะคะตอนนี้เรามาเจอเสื้อผ้าตัวหนึ่งที่เราชอบมาก เราก็เลยจะไปซื้อเอาอยู่นะคะไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ เรากำลังมองหา คือฝนมันก็ตกดีเนาะ โอ้เสียงเพลง นี่เราอยากได้ตัวนี้ กำลังดูตัวต่อไปว่าเราจะได้ตัวไหนบ้าง เสียงก็แห้งๆซะหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะ ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้า สีขาว เราจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะโอ๊ยก็ระวังตกท่อแล้วกันนะคะเนี่ย ท่อนะคะท่อ มาเมืองไทยต้องดูว่า คนที่คน เมืองที่คนตกท่อไม่เอาอย่าไปว่าเขานะ ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้เมื่อกี้เราได้เสื้อมาหนึ่งตัวแล้ว เราก็จะมาหาอะไรไม่รู้นะคะท่านผู้ชมถ้าเห็นอะไรที่มันเตะตาคือเสื้อเมื่อกี้มันเตะตาเราเราก็เลยซื้อทันทีนะคะ ราคา80 บาทถูกมาก ทีนี้เราจะ มาดูอันนี้ตัวละ40 บาทค่ะท่านผู้ชม โน่นเยอะแยะนะคะท่านผู้ชม นี่ก็ บางร้านก็ไม่เปิดนะคะ แต่ก่อนมันจะคึกคักกว่านี้ถ้าเรามาวันอาทิตย์แบบนี้นี่คนก็จะเดินแบบจนชนกันแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเงียบพอสมควรนะคะเงียบเงียบ เนี่ย อันนี้ก็ร้านขายรองเท้า
เป็นอย่างนั้นเลย
เราอยากได้เข็มขัดพอดี อันละ40 บาท 3 เส้น100 บาท เดี๋ยว
ของกระโปรงมันเป็นเอวสูงในผมว่ามันเอวต่ำเอวนอกค่ะ ใส่ S ใส่ S M มันอยู่ L สมุตัวมันบ่ได้ตัวนั้นมันสิได้ ใส่ ตัวไหนอย่าปูตัวนี้เอวสูงกว่า
เอ๊ะเราโทรหาน้องสาวทำไมเขาไม่รับสายเนาะ นี่นะคะ เราก็ เดินวนไปวนมาก็มาที่ร้านค้าแห่งนี้ เสื้อผ้าก็เยอะ อย่างที่บอกเพราะว่า มันเป็น ร้านสินค้ามือสองอันนี้ก็จะเป็นพวก พาน้องสาวมาหา ได้เสืออยู่สองโตอยู่ เอาคือเท่แท้
งามปะ
ป้าด ไปเอาอยู่ใส่
150อยู่
เอาคือเท่แท้
อืมงาม
โอ้ยรองเท้าเท่มาก
มันอันโง่ค่ะ
เขาเป็นตาใส่ดีแท้
แม่นุ่ม ใช่ดี
โอ้โห เอามีเท่ๆแบบนี้ให้เขาจะ
ไปเบิ่งบ่ค่ะ
อันเอาไปเบิ่งแน่
ไปเอาไปเบิ่ง
ฟาดมางามแท้ นั่นนะคะนางแบบเดินอยู่ข้างหน้ารองเท้าสวยมาก ก็เลยบอกว่าพาไปดูหน่อยอยากจะได้สวยเหมือนกันเท่าไหร่นะ
150
โอ้ยคุ้มมาก นางแบบก็เดินนำหน้าแล้วตอนนี้กำลังตามนางแบบที่เขาใส่รองเท้าสวยนะคะเราก็เลยอยากจะได้ เราก็เลยจะไปดูรองเท้าสวย
150แต่ว่าข้างล่างนี่100เดียว
อ๋อ
แบบนี้ก็ใส่ง่าย
เดี๋ยวนะคะ จะสวมรองเท้าดูก่อน
นี่ก็ใส่ง่าย นี่งามพร้อม ดี
กับแมนอยู่ ติงามติ <laughs> ปกติเบิ่งกินอยู่นี่ก็แบบนี้มันใส่ง่ายได้แบบน้ำปูเพชรนี่
นี่เจ้าของเอาคู่นี่
เนาะ
นุ่งเอ้ยใส่ง่ายงาม
เออ
สีงามพร้อม
เออ สี
อันนี้ก็ฮัดเขาได้นี่
แจ่ม สีแจ่ม เรามาตลาดครั้งนี้นี่เราเองก็ มาแบบดัดผมมานะคะ ท่านผู้ชมแต่สวมหมวกเอาไว้นะคะ ที่อยู่ด้านในหมวกก็คือเป็นผมที่ดัดนะคะ ท่านผู้ชม เมื่อเช้าถ้าท่าน ที่เข้ามาดูเราไลฟ์สดก็จะเห็นว่าเรากำลังดัดผมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอให้มันแบบ ให้มันแบบหยิกๆเนาะค่อยเอาออกอย่างนี้ก็เลย มาแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็กลับมาหาแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ฝาก ข้อความถึงนายกของเราว่าการค้าการขายเนี่ยสินค้ามันราคาสูงขึ้นก็ฝากนายกให้ช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย ตอนนี้เราก็เลย มาหาแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่ค้านี่ก็มีความขยันเนาะ แล้วแม่ค้าก็บอกว่าแกก็ได้ลูกชายที่ดีนะคะ ลูกชายของแกนี่ก็ไม่ดื่มเหล้าเมายาอาละวาดถึงแม้จะเป็นลูกผู้ชายสองคนเนี่ย แต่ลูกชายก็ดีๆทั้งนั้นนะคะ แกเห็นบ้านใกล้เรือนเคียงที่กินเหล้าเมายาหรือว่าเมายาบ้าอะไรต่างๆ นี้แกก็เลยบอกว่า แกได้ลูกชายของแกสองคนน่ะก็ดีทั้งนั้นเลย แกก็บอกว่าแกโชคดีแล้วที่มีลูกที่ดี เรื่องการบ้านการเมืองก็สำคัญ แกบอกว่านายกเองจะมาอยู่ไม่นาน มาอยู่แค่4 เดือนเท่านั้น คะถึงแม้จะมาอยู่4 เดือนก็ภายใน4
ค่ะ
เดือนนี่วิ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านนายกวิ่งเลยวิ่งไม่ใช่วิ่งราวนะวิ่งแบบว่า
ค่ะ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้กำลังใจสู้ๆนายกอนุทิน
วิ่งทำงานเนาะ ให้กำลังใจชาวร้อยเอ็ดให้กำลังใจนายกอนุทินสู้ๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือฝากถึงเรื่องปากท้องของประชาชนนี่แหละไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่
ราคาสินค้ามันสูงขึ้นมันก็เลยทำให้การค้าขายนี่ค่อนข้างที่จะลำบากคือลูกค้าก็จะน้อยลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ แม่ค้าคนเก่งนะคะ ตัวเล็กๆแต่ว่า
ขาย8 ปีนี้ค่ะ
8 ปีแล้วนะคะ ก็คือเทียบกับปีก่อนๆที่ค้าขายกับปีนี้นี่มันแตกต่างกันมากนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่20เราอยู่ได้ทำไม25เราอยู่ไม่ได้ล่ะของมันขึ้นราคา
ใช่ของมันขึ้นราคามันก็เลยทำให้เราต้องขยับราคา สินค้าเราขึ้นมานะคะ ก็เห็นใจผู้บริโภคอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือ
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
แม่ค้าฝากนะคะ ฝาก ตอนนี้เราก็จะเดินต่อไปนะคะ ขอบคุณแม่ค้านะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เจ๊คนสวยขอบคุณมากค่ะที่ให้กำลังใจแม่ค้า
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ใช่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเดินต่อไป
ค่ะ สู้เพื่อลูก
อันนี้ อันสู้เพื่อลูกนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีเป้าหมายเอาไว้ก็คือมีลูกเป็นกำลังใจสามีก็ดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะสามีเล่ขาย
สา มีดีลูกก็ดีลูกดีเพราะอะไรนะลูกดีเพราะอะไร
ใช่ ลูกกำลังสอบตำรวจอยู่
กำลังจะสอบตำรวจลูกดีเพราะว่าไม่ติดยา
สอบแล้ววันที่ 1ตรวจร่างกายค่ะ
อ๋อเหลือตรวจร่างกายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คือเมื่อกี้คุยกับแม่ค้าแม่ค้าก็บอกว่าลูกดีเพราะว่าไม่ติดยาบ้ายาเสพติดอะไรอย่างนี้ถือว่าดีสุดยอดเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะคนโตคนเล็กไม่ติด
เป็นลูกชายด้วยเนาะ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลย ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะแม่ค้า
ขอบคุณมากค่ะ ชื่อไอ้บุญยฤทธิ์ดังพิมายกับณรงค์ศักดิ์ดังพิมายค่ะคนที่สอง
อ๋ อบ้านอยู่ที่
ค่ะ
หนองขอนแก่น แต่มาเช่าอยู่ตรงนี้เหรอมาเช่าที่ร้อยเอ็ด
ค่ะ ค่ะเช่าอยู่บ้านหนองเรือค่ะหนองเรือ
อ๋อค่าเช่าแพงไหม
1,800ค่ะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนไพโรจน์ใหญ่ค่ะ
อ๋อ มาเช่าเพื่อค้าขายนะคะท่านผู้ชมแต่สามีก็ไปหาก็ไปขายเหมือนกัน
ค่ะ ได้ขายนี่กำลังมาค่ะ
โอ้ยนี้สามีพอพูดถึงสามีก็มาทันที มาให้ผู้สื่อข่าว
เพิ่นไล่สวนข่อยเพิ่นสัมภาษณ์ข่อยเว้าก็เว้าไป
<laughs> โอ้ยพอพูดถึงเหมือนกับว่าอันนั้นเลยเนาะ
เพิ่นไล่สวนเว้าไป
<laughs>
บอกเพิ่นเลยค่ะเพิ่นบ่ฮู้
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้เหรอมาเช่าที่ร้อยเอ็ด
ค่ะเช่าอยู่บ้านหนองเรือค่ะหนองเรือ
อ๋อค่าเช่าแพงไหม
1,800ค่ะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนไพโรจน์ใหญ่
อ๋อ มาเช่าเพื่อค้าขายนะคะท่านผู้ชมแต่สามีก็ไปหาก็ไปขายเหมือนกัน
ค่ะ ได้ขายนี่กำลังมาค่ะ
โอ้ยนี้สามีพอพูดถึงสามีก็มาทันที มาให้ผู้สื่อข่าว
เพิ่นไล่สวนข่อยเพิ่นสัมภาษณ์ข่อยเว้าก็เว้าไป
<laughs> โอ้ยพอพูดถึงเหมือนกับว่าอันนั้นเลยเนาะ
เพิ่นไล่สวนเว้าไป
<laughs>
บอกเพิ่นเลยค่ะเพิ่นบ่ฮู้
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
พาดูสินค้ามือสองแล้วเราก็มาต่อที่ตลาดจริงใจไม่จริงโจ้อยู่ที่บิ๊กซีเมืองร้อยเอ็ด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 
แม่ค้า
ตลาดจริงใจเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ตลาดจริงใจจังหวัด ตลาดจริงใจทุกสิ่งปลอดภัยนะคะทุกสิ่งปลอดสารพิษอันนี้แม่ค้าเขาก็มาขายอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องทอนนะคะ
เอาขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยวจะนั่งกินอยู่ตรงนี้
ถ้าน้ำหมดมาเติมน้ำได้ฟรีนะคะ
จ้า ตอนนี้เราก็ซื้อ
ที่ตลาดจริงใจในบิ๊กซีของเราเนี่ยสินค้าสินขายก็มีเยอะแยะมากมาย ก็เป็นสินค้าการเกษตรไม่ว่าจะเป็นพวกปูย่างนะคะ ตอนนี้ มีปูย่าง มี ผักมีพวกพริกแล้วก็มะเขือพวงอะไรต่างๆ อย่างนี้ เนี่ย เราก็พาเดินไปด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ขอพบปะท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ See you later, goodbye, bye bye. Thank you for watching and subscribing. เดี๋ยวเราให้เห็นแม่ค้าคนสวยที่เขาแนะนำสถานที่ แล้วเราก็ให้เห็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านที่ นำตะกร้าหรือว่าพวกกระเป๋ามาขายด้วย เดินช้อปปิ้งวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าก้มมองรองเท้าไปด้วยเดินไปให้ดีนะคะ เดี๋ยว มันจะสะดุดขาตัวเองล้มนะ เพราะว่าอย่ามัวแต่ก้มมองรองเท้า